พ่อเก่งนะแนะนำคนให้ขึ้นเก่งนะโอเคหน้าที่
ได้สิ
ปกติขึ้นบ่อยไหมครับ
หนูเนาะ อ๋อ
ขึ้น
พี่
ไม่หมายถึงขึ้นเครื่องอะไรอย่างนี้บ่อย
ขึ้นบ่อยแต่รูปทรงมันไม่ใช่แบบนี้จ้ะขึ้นรถขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค อ๋อโอเคโอเคจ้าจ้า
แล้วยกขึ้นเพื่อเริ่มใช่ไหมคะ
ยืนขึ้น ครับยืนขึ้นเลยปุ๊บ
ฮึบ
มันปลดล็อกกันมัน
เหนื่อยแล้วค่ะ
เอ้าเดี๋ยวก่อนสิ
ยังเพิ่งเริ่ม ลงก่อนลงก่อนยังไม่ทันลงเลยย่อลง
ลงเหรอ ค่ะ
ครับลงมา
มาเลยเฮ้ย
ปึ๊บ
เฮ้ยดิ
เอ๊ะ
ปึ๊บ
แล้วไปไหน
แล้วขึ้น
ขึ้นต่อ
ขึ้น
อึ๊บ
ขึ้นไม่ได้จ้า
เอาหนึ่งสองสามอ๊บดันมา
ไอ้ดันมาดันมา
อุ้ย
ปึ๊บโอเคหนึ่งครั้งมา
ห้าครั้งห้าครั้ง let's go
จะบ้าตาย มา
ลุยฮึบ
ปึ๊บ
หนึ่ง
หนึ่ง
one good strong
ดี
สอง
สอง
good
อุ้ยแต่ว่า
หายใจด้วยหายใจด้วยสาม
สาม
หายใจเข้าปึ๊บลงปึ๊บขึ้นหายใจออก
ออกแรง
สี่
ดี
มาวันมาวันมา
go
ห้าโอเค
โอเค
good
แล้วก็เหยียบงี้
เหยียบ
เหยียบ
ปุ๊บ
ปึ๊บแล้วก็วาง
นี่ล็อกไว้
อุ้ย
ให้ได้นะ
ง่ายป่ะ
วิ่งหนีแล้ว
อย่าเพิ่งเกิดไอ้แต่ขาดูแข็งแรงดีนะดูแบบมีแรงดี
แต่ดีนะรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ
ดี ดีดีใช่ก้นแล้วก็ได้ก้นด้วย
ดีครับท่าอะไรครับพี่หนึ่งครับที่เราควรจะทำกัน
ตอนนี้เราจะเน้นช่วงล่างนะครับก็จะเป็น
ช่วงล่างช่วงล่างช่วงล่าง
hip thrust แล้วกัน
โอเค
แต่ก็
ทิปทัชคือเหยียบเข้ามาจับเหยียบเข้ามาคัดอย่างนี้เหรอ
hip thrust thrust thrust
ทัชนี้เหรอ
thrust ที่แปลว่าดันดัน
ดัน hip thrust นะครับเดี๋ยวสาธิตง่ายๆก่อนนะครับท่านี้นะครับ
เป็นการดัน
เรา วางตัวนะครับสะบักอยู่บริเวณเบาะเอาคางนะครับติดบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็มือนะครับ อาจจะกุมไว้อยู่ประมาณนี้
อันนี้ท่านี้สาวๆจะชอบมากนะ
ดู อันนี้คือตัวเปล่า ใช่แต่จริงๆแล้วเราต้องมีอุปกรณ์เสริม
อยากจะปั้นก้น
หา
นะครับ นะ
เงินตัวเปล่ามัน
ใช่ ตัวเปล่ามันเบาไป
ธรรมดาไปมัน
ใช่เราก็จะมีอย่างนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับปลายเท้ากับหัวเข่าเนี่ยไปทางเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ดูหิวนะคุณนั่งอยู่ตรงนี้ดูหิวนะ
มันก็คือดูให้ละเอียดค่ะพี่แม็กเราต้องดูว่าเดี๋ยวเราทำผิดท่าแล้วแบบเส้นมันเคลื่อน
อ๋อดูละเอียดดูละเอียดอ๋อดู อ๋อโอเคโอเคศึกษา
ใช่ ปึ๊บแล้วก็ ดันขึ้นมา ถึงก้นนะครับ ทำสัก20 ครั้ง
จะแน่นมาก
20 ครั้งเลยเหรอ
ปึ๊บได้ไปหาผ้า
แล้วพ่อก็อือออืออไปทั้งคลิปเลยพ่อไม่คิดทำเลยเหรอคะ
ทำได้นี่ท่าโปรดผมเลยอ่ะ
หนูอยากเห็นพ่อทำมากกว่า
ครับโปรด
ทำได้ทำได้ทำได้ฮะ
อ่ะพ่อลองค่ะแล้วนี่คือพี่แมทธิวกับท่าเจิกดังไห่ค่ะ
พัด
นี่นะ
ใช่
แล้วก็บีบก้นเข้ามา
อย่าเล่นขนาดนั้น อิจฉาลูกบอลเนี่ย คุณพ่อโอ้ออกคุณพ่อก็จะแบบเน้นตรง วางไว้ได้เลย
ใช่ครับมันหนักมันหนัก
นี่ไงถึงมี3 คนละ
เสียงเหรอ
มัน
เสียงตีนด้วย
เหนื่อยมันเลย
คุณพ่อสู้ๆนะคะคุณพ่อโอ๊ยคุณพ่อดีมากเลยค่ะคุณพ่อแข็งแรงมากเลยนะ คุณพ่อดีค่ะ
ทำไมฮะ
ดีมากเลยค่ะเอาไปเรื่อยๆเลยค่ะว้าว
โอ้ยหนัก
อ้าวคุณพ่ออุ้ยสนุกจัง
นี่คือรายการอะไรเนี่ย
มีแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายแล้วนะ
โอเค
อันนี้ดีมากแน่น
แน่นแน่นอ่ะลองดูลองดูลองดู
หรอ ตาหนูเหรอ
ลองได้ลองได้เลยมา
ลองดู
ยกตัวปากก่อน
กระดานขึ้นเพิบ
บาบดัน
เอนำ
ขึ้นมาปึ๊บ
ปึ๊บ
ป๊าบกี่ทีแล้วคุณพ่อ
อันนี้ 3 ทีละ
อะไรละ ดีมากครับ
โทษนะภาพที่มีคนมามองการออกกำลังกายของหนูได้ท่าเนี้ย ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตมาก่อนเหมือนกันนะเธอ feel เหมือนมีคนมองฉันแบบเป็นอึ่งอ่ะ
เฮ้ยโอเคเราออกกำลังกายไม่ได้สนใจคนอื่น ถูกต้องนะฮะถ้าได้อยู่
ถูกต้องถ้าได้อยู่
ถูกต้องนะคะ
เยี่ยมมาก
ตอนนี้เราเพิ่มน้ำหนัก
เพิ่มน้ำหนักนะคะในส่วนนี้
หนึ่ง สองสาม
โอ้ยเอาไปเฮ็ดอย่างนอมาหานี่
เฮ้ยดีนะ
ดีดีเฮ้ยดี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 
ดีอีกเหรอ
ดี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 ครับช้าๆไว้เก่งไว้
ไม่ชอบตรงที่ผู้ชายมาบอกว่าดีนะดีนะเธอทำดีนะอย่างเงี้ยมันดูมีกำลังใจอ่ะมันมีกำลังใจใกล้เกินอ่ะ
โอ้ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ Oneday with MATTHEW รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ MONO29 กันนะครับ